ดึกสงัดคืนนั้น ฉันสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะเสียงอะไรบางอย่าง มันเหมือนเสียงฟันเลื่อย เลื่อยไม้ ตอนตีสามเนี่ยนะ ฉันลุกจากเตียง เดินไปที่หน้าต่าง มองลงไปข้างล่าง ไม่เห็นอะไรเลย มืดสนิท แต่เสียงนั่นยังอยู่ มันมาจากไหนกัน อะไรวะ เสียงดังจัง ฉันบ่นพึมพำ ฉันตัดสินใจลงไปดู เผื่อมีใครกำลังทำอะไรแปลกๆ ที่สวนหลังบ้าน พอเปิดประตูออกไป อากาศเย็นเยือกๆปะทะหน้า เสียงเลื่อยไม้ดังชัดเจนกว่าเดิม มันมาจากโรงเก็บของเก่าๆ ท้ายสวน ฉันค่อยๆ เดินเข้าไปใกล้ หัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ มือเริ่มเย็นเฉียบ ไฟในโรงเก็บของเปิดอยู่ แสงหลอดออกมาตามรอยแตกของผนังไม้ ฉันตัดสินใจชะโงกหน้าเข้าไปดู สิ่งที่เห็นทำให้ขนลุกซู่ ผู้ชายคนหนึ่งกำลังเลื่อย เลื่อยอะไรบางอย่างที่วางอยู่บนโต๊ะ เฮ้ย ทำอะไรน่ะ ฉันตะโกนถาม ผู้ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นมา ดวงตาของเขาแดงก่ำ เขาหันมายิ้มให้ฉัน ยิ้มที่ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรเย็นๆ วิ่งลงกระดูกสันหลัง บนโต๊ะนั่นไม่ใช่ไม้ แต่มันคือ กระดูก เขาเลื่อยกระดูก ฉันรีบวิ่งกลับเข้าบ้าน ล็อกประตูทุกบาน แอบมองผ่านช่องมองประตู ผู้ชายคนนั้นยังคงยิ้ม ยิ้มให้กับฉัน ยิ้มทั้งๆที่มือยังเปื้อนเลือดและเศษกระดูก เขาค่อยๆ ยกเศษกระดูกชิ้นหนึ่งขึ้นมา แล้วกินมัน วันรุ่งขึ้น ฉันแจ้งตำรวจ แต่เมื่อพวกเขาไปถึงโรงเก็บของ มันว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย ไม่มีกระดูก ไม่มีร่องรอยของการเลื่อย ไม่มีอะไรทั้งนั้น นอกจากความรู้สึกเย็นเยียบที่ยังคงติดอยู่ใต้ผิวหนังของฉัน และเสียงเลื่อยไม้แผ่วเบาที่ยังคงดังอยู่ในหัว ทุกคืน